ก็ภายในเดือนตุลาคมนี้ไงเมื่อวานเราก็ได้ กันงบประมาณ ปี 69 นะครับไว้มาใช้สำหรับโครงการนี้อยู่แล้วเพื่อเร่ง ขับเคลื่อนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เท่าที่ทราบมาก็ สัปดาห์หน้าน่าจะ หลักการน่าจะเข้าครม.แล้วก็ ลงทะเบียนได้ภายใน ไม่เกินกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับแล้วก็ ตรง งบประมาณเรากันไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นงบกลาง ซึ่ง เราก็สามารถที่จะนำออกมาใช้ ให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าโครงการนี้ได้เลย กับผู้ประกอบการด้วย นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะ ประชุมทีม รัฐมนตรีเศรษฐกิจ ช่วงบ่ายวันจันทร์นะครับ ก็น่าจะเกิดขึ้นสักภายใน2 สัปดาห์ตอนนี้ให้แต่ละรัฐมนตรีเข้าไปในที่กระทรวงวันนี้คือวันแรกที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มรูปแบบ นะครับเพราะว่าเรา ผ่านขั้นตอนทุกอย่างมาแล้วนะครับผ่านเรื่องการแถลงนโยบายแล้ว ก็วันนี้ให้แต่ละท่านเข้าไป พบปะ ข้าราชการมอบนโยบายนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะ เชิญประชุมเป็นกลุ่มๆนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ